เช็คดวงการเงิน ความรักและอุปนิสัยของคนที่เกิดวันที่2 คนที่เกิดวันที่2เป็นคนที่ชอบการสังสรรค์ ชอบเข้าสังคม ชอบอะไรที่สนุกสนาน เป็นคนที่ขี้เหงา ไม่ชอบการที่ต้องอยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยว คนที่เกิดวันที่2เป็นคนเรียบร้อย ไม่ชอบการทะเลาะ หรือไปมีเรื่องกับใครแต่ก็เป็นคนขี้น้อยใจเอามากๆ ไม่ชอบขัดใจใคร เพื่อนว่ายังไงเราก็ว่าตามนั้น ทั้งความคิดและการกระทำก็แบบว่ากลัวคนรอบข้างจะไม่ชอบหรือไม่สนใจเลย ไม่กล้าขัดใจ แต่บางทีก็ทำให้คนรอบข้างกุมขมับได้เหมือนกัน เพราะอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของคนที่เกิดวันนี้ วันไหนอารมณ์ดีก็จะดีจนน่าอึดอัด แต่ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาแล้วก็อย่าได้เข้ามาใกล้แล้วกัน เดี๋ยวกัดเข้าให้ เรื่องการงานเป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ หาสิ่งใหม่มาแนะนำอยู่เสมอ เป็นคนที่มีความสามารถ แต่หน้าที่และตำแหน่งก็ไม่ได้กระโดดเหมือนความสามารถของตน ค่อยๆขยับไปทีละนิด ในเรื่องความรักถึงแม้จะมีคนที่เข้ามาให้เลือกไม่มากนัก แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบเข้าสังคม ก็จะพบเจอไม่น้อยเหมือนกันสำหรับตัวเลือก คนที่เกิดวันที่2นี้ ต้องหาคู่รักที่เป็นคนเอาใจใส่ อดทนต่อความขี้ระแวง และขี้เหงาของคุณจึงจะดี แต่ไม่ต้องห่วง ใครที่ได้เป็นคนรักของคนที่เกิดวันที่2นี้ จะอึดอัดหรือทนความขี้ระแวง ขี้เหงาไม่ได้ เพราะความโรแมนติกของคุณจะทำให้คนรักของคุณหัวใจกระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ และไม่ต้องห่วงเรื่องมือที่3จะมาทำให้คุณเปลี่ยนใจไปจากคนรัก เพราะคุณเป็นคนรักจริง ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อรัก เพื่อไปให้ถึงปลายทางของเราสองคน ก็จบลงกันไปแล้วนะครับกับเช็คดวงการงาน ความรักและอุปนิสัยของคนที่เกิดวันที่2นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทางช่องเราแค่แนะนำและจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดจงใช้สติในการใช้ชีวิตแล้วเรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไปนะครับ ถ้ามีคำแนะนำหรืออยากให้ทำเกี่ยวกับคลิปอะไรก็ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ